เอาพานลงไปหยัง พานลงไปหยังนั่น นอกนอก เออแล้วพานลงนอกบ่ โอ้ย อ้าวอาบเข้าไป เฮ็ดเป็นอย่างอย่างให้นักเรียนเนี่ยได้เลยพานลงครับ
แล้วพอวันลงมาแล้ว
เป็นนี่ นี่ นี่นี่
วันลงหยังมาสวด
สวัสดีค่ะ
ปัญจศีลา ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรณเน สหปัญจศีลา ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรณเน สหปัญจศีลา ยาจามะ
ถอดหมวกได้ลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ผ้าป่า สิมาถวายผ้าป่า สิมารับผ้าป่าด้วย ลูกหลานมาจากกรุงเทพฯ เฮ็ดผ้าป่าเข้ามาโรงเรียน ตอนบ่ายก็สิเฮ็ดไปวัดบัดนี้ สิถวายเลย โอ้ย มันบ่ล่มบ่เนาะ จับต้นเงินแน่ จับต้นเงินแน่ มันสิบ่ล่มบ่ต้นเงินข่อยน่ะ เจอคนหล่อ
ๆ ยังล่ะ
มีแต่คนหล่อๆ ซั่นดอก มีแต่คนหล่อๆ
ครับผม ผู้สาวเบิ่งอยู่บ่ล่ะ
ฮะ โมสาว
ติดตามนะครับ มีแต่ผู้บ่าว แม่อีหลีพาเพลิน เออ ครับผม ผู้บ่าวเด้อครับ
ผู้บ่าวเด้อครับนี่ ดึงแฮงหลายต้นเงินล้มเนี่ยนั่น
เอาของ เอาของ อย่าไปขวม อย่าขวม อย่าขวมใส่
อย่าขวมเด้อ อย่าขวมเด้อ
เอาของ เอาของ ก็ได้มา ก็ได้มาพี่ มาหาคุณ เออ มา เอาสิขวม
อย่าขวม อย่าขวม อย่าขวม
มาทุกคนละ มา มา เข้ามา เข้ามาครับ เข้ามาเบิ่ง เข้ามา เข้ามาครับ เออ ก็เอาครับ
มานับ
เอาเช็ค มานับเงิน เบิ่งว่ายอดมันมีเท่าใดนะ ไอ้ผู้เฮ็ดต้นผ้าป่าอาจจะบ่ฮู้จักว่ายอดมีเท่าใดเนาะครับเนาะ เอา ผู้ใดที่ไปส่งพระคุณเจ้าอยู่วัด เพิ่นมื้อแลงเพิ่นว่าไว้เกิน 2 ทุ่มว่าซั่น ครับพี่น้องอย่าฟ้าวกลับเด้อ เพิ่นว่า ผอ. เพิ่นมีลำอวยพรอยู่ครับ ลำบายศรีสู่ขวัญให้กำลังใจพวกลูกหลานผ้าป่าเด้อครับเด้อ เพิ่นก็บริจาคเป็นโรงทานมาอีก 3,000 บาทครับ ขอบคุณหลายครับท่าน มานี่คุณคณาสิทธิ์ครับ คุณเนภาพร เนภาพันธ์ กุมแก้ว แม่ครัวหนูดีเพิ่นครับ เพิ่นก็ดีใจนะครับ ก็มอบขนมจีนนำ 50,000 ปู๊ด ดีใจนำครับ ลูกหลานเฮาครับ เอาครับ ครับ มานับแทนกันครับ ลูกหลานเฮา มา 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 บ่แม่นลูกหลานหลัก บ้านเฮานี่ล่ะ มานับช่วยกัน มาเบิ่งช่วยกันครับ นับยอดเงินว่ามันมีเท่าใด มา มา มาครับ มาเบิดทุกคนครับ มา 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 มานับช่วยกัน เสียงก่อน โอ้ย มาขวมไว้เถอะเนาะ อ่ะ มื้อนี้เนาะ มัน
ส่ำกันกับผู้จูง
อาทิตย์
ผู้จูง
ถึงว่าต้นน้อยอยู่แต่ว่ามันหนาอยู่
ผู้จูงก็ส่ำกันกับผู้
หมากมันหนาอยู่ ผอ. เพิ่นก็มี
ลูกหลานไผน้อ มันเป็นตาฮักแต่น้อ ผู้ใดก็ได้
ให้เช็คยอดเงินก่อนนะครับ ทางศูนย์เด็กยอดก่อน เฮาก็มีเท่าไหร่เนาะ ที่มอบให้ศูนย์เด็กอีกส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะ น้อยๆ น้ำใจ บุ้ย ใบพันกันละไอ้เจ้านี่ ใบพันบาท <laughs> โอ้
งงเลยว่าเนาะ
ฮะ
งงเลยว่านี่ ลูกสาวผู้ใดมางามแต่ว่า
แต่งตั้งแต่จักโมงเลยแต่งหน้า
<laughs>
7 โมงแล้ว
ใช่ปะ <laughs> ว่าแม่นแม่ ว่าแม่นแม่ได้เดี๋ยวนี่ หลงกันเลยยะนี่
สาวบ่
เออ
ผู้ใด
เออหนึ่งหนึ่งนี่คนหนึ่งเออเดี๋ยวนี่ นี่นี่นี่พูด นะ ถ่ายเล่นซื่อๆ สวยมาก สวยมาก
ให้ โอ้ย เอาไปเปลี่ยน เออ เอาเลยครับ เปลี่ยน ให้ลูกหลานครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ มี ใจของลูกหลานให้ลูกหลานนะครับ โอ้ ครับขอบคุณมากครับโอ้ เออ แม่บอกเนี่ยจริงๆเรื่องอะไรเนี่ย เอา พอพื้นที่เงินนะครับเพราะว่า ให้ผ่าปันกันเมื่อ
น้ำมันแล้ว
วันนี้ครับขอบคุณท่านผอนะครับ วันนี้ ที่ลูกหลานทำผ้าป่า มันมีสองต้นเนาะครับเนาะ ต้นแรกก็คือ เสร็จเรียบร้อยเหลือแต่ต้นสองครับเนี่ย ต้นแรกเนาะครับผมจะแจ้งยอดให้เพิ่นฟังเนาะครับเนาะ ร้านกะเพราเจ๊หมวย เฮียบินเพิ่นว่าคลินิกดีเจคลินิกเพิ่นว่า มันจาคลินิก ยูจอง DMB คลินิกเมื่อไหร่พี่น้องมันมีแต่คลินิกยังดี ตัวนี้ครับผ้าป่าเพิ่นเอานำมาจากกรุงเทพฯเนาะครับเนาะ ก็มีหลังจาก ลูกหลานมาถึงเทพฯเนาะครับร่วมผ้าป่าจากคลินิกมา แต่ว่ามีคณะครูอีกครับคณะครูสมทบอีก 3,200 บาทครับตบมือเลยนะครับ ยอดเงินทั้งหมดครับที่ผ้าป่าต้นหนึ่งเด้อครับ เพียงแต่ต้นเดียวได้ต้นสองก็ได้เป็นนับต้นอีก ต้นหนึ่งก็ได้ 17,100 บาทครับตบมือไปนะครับขอบคุณครับคือตัวนี้ลูกหลานก็ได้ตั้งใจแล้วพอเนาะ เอาต้นนั้นคือหลายกว่าต้นนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นต้นใหญ่นะครับ ต้นนั้นเจ็บบ่แล้วมันหลาย เพียงเดี๋ยวนี้ก็ได้17,000ละ17,100ผมเรียกว่าหลายอยู่นะครับเนาะเสียไปวัดอีกต้นหนึ่งหลายแบบเนาะ ถ้าสิเอาแยกกันศูนย์แน่เนาะเนาะ เนาะเนาะเอาแยกศูนย์เนาะแต่ลูกหลานบ้านเนาะแล้วครับคือให้เพิ่นไปใช้สอยในศูนย์เพิ่น ครับ ร้านกะเพราเจ๊หมวยโอ้ยได้ยินแต่เห็นลงยูทูบหลายอยู่เจ๊หมวย เจ๊หมวยเฮียบินโอ้ยอย่าไปกินเด้กินแซ่บตรงเดียวเนาะ คลินิกดีเจคลินิกผู้ใดดีเจเจ้าของร้านดีเจยกมือนะผู้ใดเจ้าของร้านโอ้ยผู้หญิงผมเห็นแต่ลงยูทูบ พวกคนเบิกเงินเนาะ ขอบคุณครับ ได้มาแล้วยอดต้นใหญ่ ต้นใหญ่เพิ่นก็ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพิธี มอบเงิน หมื่นทั้งเบิดเนาะครับเนาะ ต้นที่เอาเฮ็ดพ่อแม่กับลูกกับหลาน ศิษย์เก่าของบ้านโนนหอมเนาะ ได้ยอดเงินทั้งเบิด 54,200 ตบมือเลยครับ โอ้ย หลายเนาะ นะครับ มาบ้านยอดเงิน ครับ ตอนนี้อยากให้แต่ละสายงานนะครับ แต่ละคนมามอบให้ ผอ. เดี๋ยวสิแบ่ง เอานี่ ชาวบ้านเฮาสิแบ่งให้ถุงเท่าไหร่
ขอให้ยืนยาวมั่นพันปี อย่าได้ลาพลา ถ้ามื้อนี้บุญนำอยู่ช่วยกัน ถ้าว่าผมเจ้านั้นอย่าได้เปลี่ยนเป็นสองสี อย่าได้ตีวงคนอย่าลงหูไปหนา ถ้าว่าหูทางเจ้าในแนวไหนก็คือแว่น แขนขาของเจ้าไหลมาไกล ของอย่าเจ็บหัวและปวดท้อง บุญนั้นจังอยู่จังเลิศเด้อ สาธุ พี่น้องจังสิบุญเนาะ
ใจดีอีกเป็นสิบ เอามาต่อยอดนะครับ ต่อยอดขอบคุณมากครับ ท่านธนศักดิ์ มากสุข รองปลัดตำบลหนองเต่าเนาะ เพิ่นมาบ่ทันหมู่ เพิ่นเลยมาต่อยอด
ครับ ขออนุญาตเนาะนะครับ เรียนท่าน ผอ. นะครับ โรงเรียนบ้านโนนหอมนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ บ้านโนนหอมทุกท่านนะครับ แล้วก็มื้อนี้ขอแสดงความยินดีนะครับ น้องๆ นะครับ ที่เขาเอิ้นว่าหลงรักบ้านเกิดเนาะนะครับ ฮักบ้านเกิดของเฮานะครับ ที่แม้ว่ามันจะบ่เป็นทางการนะครับ ครับ แม้ว่ามันจะบ่เป็นทางการ แต่ว่าก็ถือว่าเฮาได้หลายนะครับมื้อนี้นะครับ ก็ดีใจนะครับ นำทางโรงเรียนบ้านโนนหอมและก็ทางวัดนะครับ ถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับ ของเฮานะครับ ผมนะครับ ก็ได้เป็นศิษย์เก่านะครับ ถือว่าเป็นศิษย์เก่านะครับ ของบ้านโนนหอม ขออนุญาตต่อยอดเนาะนะครับ เป็นเงิน 1,000 บาทนะครับ ครับผมครับ
ขออนุญาตต่อยอด ขออนุญาตต่อยอด ผอ. ครับ ผมขออนุญาตต่อยอดครับ
เอาต่อยอด เอาต่อยอด ครับ ขอบคุณครับ ผมครับ
ครับ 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 ผมครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ โอกาสนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ต่อยอดนะครับ เอามอบเนาะ
ต้นไปวัดนะครับ ไปต่อบุญนำกันครับ